สวัสดีจ้า วันหยุดเด้อ ตอนนี้กำลังเดินทาง จะไปที่ไหนก็ติดตามเด้อ Good morning, guys. On the way. Don't know where. See you guys.
Broadcasting live from the personal injury law firm of Kaufman and Lynn Studio. Car accidents, other injuries, call pound.
จอดรถข้างทางจ้ะ แวะซื้อของข้างทาง ซื้อหมากไม้จ้ะ แตงโม เขาเจ้าขายของหลายอย่างจ้ะ We stop on our way to pick up some vegetable.
Anything else?
ออกเดินทางต่อจ้า เดี๋ยวเจอกัน Hi. We stop again. Get some fresh shrimp. หยุดอีกแล้วจ้ะ มาขายกุ้งมาจ้ะ Over there, over here. Shrimp. เอาเบิ่งกุ้งนะจ้ะเด้อ เขาเจ้าขายกุ้งมาจ้ะ
5 pounds for 55.
ปลา โอ้ปลาสดๆเลยจ้ะ
They've already been gutted and descaled. And this is the yellow-eyed red snapper, and then this is a yellow tail snapper.
ว้าว
Wow.
กุ้งจ้ะ กุ้งสดๆ
But that's, yeah, that's
Very nice.
Right.
Oh, looks good. Can we do like 2 pound?
2 pounds?
Yes, please. Stop on the road. Get some shrimp, fresh shrimp. Ooh, that's big too.
I want her to see 'em.
You guys want shrimp in?
No.
No, but we're gonna eat some shrimp.
เดี๋ยวแล้วจ้ะ อ๋อ another stop. ไป มาซื้ออัน หยุดบัดนี้ซื้ออันนั้น ต้มในบักถั่วว่าซั่น มัก คันมาทะเลยามใดก็มากินต้มบักถั่วยามนั้นล่ะจ้ะ ขายข้างทาง ต้มในบักถั่วใส่ผักพร้อมเด้อจ้ะเด้อ บ้านนี้เขาเจ้าต้มในบักถั่วใส่ผัก เผ็ด แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ จอดอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ <laughs> แต่ว่าจอดปานนี้ซื้อเนี่ยซื้อกุ้งไปติดซื้อกุ้งไปซิดเป็นนะจ๊ะจอดอีกแล้วใกล้ถึงแล้วจ้ะ We stop again, but this one we stop on bait to get some bait. It's beautiful day, guys. Beautiful, beautiful day. Water is up. น้ำขึ้นมานี่บรรยากาศดีบรรยากาศดีฝนก็คือสิตกอยู่ดอกเบิ่งส่งแล้วแต่ว่าก็คือสิตอนแรกเลยเนาะ
Really high.
มื้อนี้บ่ได้เอาเรือมาจ้ะเรือสิได้ไปเปลี่ยนน้ำมันซะก่อน Today we don't have a boat. Our boat is not feeling good, so see you guys. เห็นบ่จ้ะฝูงปลาโอ้จะเป็นปลาหยังเนาะจ้ะปลาน้อยนะโอ้เต็มอยู่จ้ะนี่
That
โอ้
Why somebody when you got that right there? Look at that shit.
It's a lot. เออเห็นบ่นี่จ้ะปลาน้อยเต็มอยู่อยู่ท่ามันนี่แหละ See.
Holy God.
ปลาน้อยจ้ะเต็มสิบ้านนี่ละไปซิดอันนั้น Oh, small fish, a lot of them. Look at that guy. So many. That's Brian bait for the day. คุณปลาน้อยจ้ะเป็นฝูงไก่ We stop by and get some bait. ซื้อกุ้งน้อยไปซิดเบ็ดเด้อจ้ะกุ้งสดกุ้งสดหน่อยแต่บ่ได้ไปกินเด้อไปซิดเบ็ดเออบ่ได้ไปกินนี่เอาไปซิดเบ็ดเห็นบ่จ้ะทะเลก็ลมแฮงๆเลยจ้ะเด้อ
Try.
Very windy today and the beach is closing. You cannot get on the beach because the tide is so high. เขาบ่ให้ลงอันทะเลมื้อนี้จ้ะเขาให้ลงอยู่แต่ว่าเขาบ่ให้เอารถลงน้ำมันขึ้นหลายรถแล่นบ่ได้ปกตินี่เฮาสิเอารถแล่นลงได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้น่ะรถแล่นลงบ่ได้เขาปิดหนทางไว้เพราะน้ำมันขึ้นสูงจ้ะแต่ก็งามคือเก่าทะเลก็เลย But we try to go fishing somewhere. Don't know yet. The beach is closed today, guys. ก็รู้ว่าสิไปไสต่อเด้อ เดี๋ยวพ้อกันอีก มื้อนี้ BBQ กุ้งด้วยจ้า ตัวใหญ่ๆเลย We have some shrimp for lunch today, guys. The big boy is fat, big. Put some butter on, guys. Some butter. It's a big shrimp. ทาเนยพร้อมเลยจ้าเด้อทาเนย Shrimp. Woo. Almost there. Almost there, guys. Eight shrimp. Butter up already. ทาเนยพร้อมเลยจ้ะใกล้แล้วใกล้แล้ว Yummy. Happy me. ลมก็เริ่มสิมาแล้วเนาะ แดดออกนี่จ้ะแต่ว่าหันลมแห้งมื้อนี้มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลจ้ะ We are on the beach. We got to have seafood. Yum. มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมด้วยจ้ะเด้อ แต่ว่าสิกินตอนไหนเดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน มาซิดเบ็ดก็บ่ได้ปลาดอกจ้ะมื้อนี้บ่ทันได้ว่าได้ ก็บ่ได้เนาะเขามาหอด Beautiful day. สิกลับบ้านจ้า ฝนตกแล้ว It's raining on the beach, so we on our way back home. If you guys like my video, please subscribe, like it and share it for me, and I will see you guys next videos. คันมักวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ติดตามกันนั้นวิดีโอต่อไปด้วยจ้าเด้อ ฝนสิตกแล้ว สวัสดีจ้า